ดูนี่ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับและเพจเกรียงไกรใจอ่อนและอย่าหาทำนะครับสวัสดี ป๋าเกรียงไกรใจอ่อนป๋าธรรมรัตนาสหชาตินะครับและป๋าธนพัฒน์อุทุมพันธ์และนักรบกันเดือนทุกท่านนะครับตอนนี้ วันนี้นะครับเป็นวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ตอนนี้เป็นเวลา 12:16 น.ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่ถนนเจ้าคุณลาดกระบังนะครับด้านขา เข้านะครับ จาก อะไรนะเคหะ ลาดกระบัง มุ่งหน้าไปทางนู่นแหละครับรามคำแหงนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับจราจรน่าจะเป็นจราจรกลางนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเดี๋ยวดูจากหมวกนะครับหมวกส้มนะครับน่าจะเป็นจราจรกลางนะครับ ก็หลายวันนะครับคิดถึงนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ <laughs> คิดถึง FC นะครับไม่ได้ลงมามัวแต่ไปจับนะครับตามจับคนร้ายนะครับ ที่หนีหมายประกันนะครับที่อาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมเพราะว่าผมเร่งจับให้ถึงอาทิตย์หนึ่งนะครับจริงๆก็ หลายท่านก็บอกว่าโอ้มันอาจจะเป็นปีเป็น 2-3 ปีอย่างนี้หรือ10 ปีก็ยังมีครับ แต่ผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าใช้เวลา5 วันนะครับศาลได้สั่งปรับไป วันละ1,000นะครับไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงแต่ปรับประมาณ 5,000 บาทนะครับ ก็ดีใจครับมาเจอพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมก็พยายามเพราะว่าคิดถึงพี่น้องวันนั้นผมไม่ได้มาไลฟ์สดเนี่ยให้พี่น้องชมหรือพี่น้องอาจจะอยากจะชมป้อมประนอมไลฟ์เจ้าหน้าที่การทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าเป็นยังไงบ้างทำไมหายหน้าหายตากันไปนาน <laughs> ผมก็ นี่มาบอกท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ จะเป็นของกลุ่มไหนหรือ หน่วยไหนเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ลงรถนะครับ ชมกันสักหน่อยนะครับ ผมก็ เจ็บขาอยู่เล็กน้อยนะครับตอนนี้เพราะว่า เล็บขบ <laughs> เพราะว่าไปตาม เกาะติดนะครับผู้ต้องหานะครับที่หลบหนีหมายศาลนะครับพระนครศรีอยุธยา ก็เดินกันหลายกิโลนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับตอนนี้ ดูนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับน่าแปลกใจว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งทำไม เห็นอยู่นานนะครับ เห็นคุยกันอยู่นานมากครับ ไม่รู้ว่าเขาเป็น อะไรกันนะครับ ไอ้รถสีขาวๆจอดอยู่ตรงนั้นไม่รู้รถของใครนะครับ ตอนนี้เจ้าที่คงจะเห็นผม รถเยอะครับข้ามลำบาก จริงๆผมข้ามไป ผมก็คงจะไป ยืนอยู่เกาะกลางนะครับเพราะว่าผมอีกหนึ่งผมก็ เจ็บเท้าอยู่ครับ รถเยอะมากครับบรรยากาศก็ ด้านขาเข้าในเมืองก็รถเยอะพอสมควรนะครับด้านขาเข้า เป็นรถพวกรถพ่วงรถ10 ล้อรถอะไรนะครับเยอะแยะนะครับ ผมมาจอดอยู่ฝั่งหนึ่งนะฝั่งนู้นมันจอดลำบากนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ผมอาจจะไม่ได้เอ่ยนามก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผม เห็นผมลงมาไลฟ์แล้วก็ผู้หญิงตอนแรกยังไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถ จะได้ออกตัวไปแล้วพอเห็นกล้องนะครับเมื่อกี้นี้คุยกันตั้งนานนะครับพอผมลงมา เริ่มเข้าในรถแล้วครับไม่รู้ว่า เคลียร์กันลงตัวหรือกันหรืออย่างไรนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> นี่ครับ เป็นจราจรกลางนะครับ เป็นหมวกส้มนะครับ ผม ยังไม่ ลงไม่ข้ามไม่ได้ครับผมจะไปอยู่ที่เกาะกลางนะครับข้ามรอรถจังหวะรถเยอะมากครับ ด้านขาออกรถก็ เดี๋ยวผมดูก่อน คือมันใช้ความเร็วได้อะมันเยอะถามว่าเยอะไหม ก็เยอะครับแต่ไม่ทำให้รถติดนะครับ แต่รถวิ่งรีบวิ่งเร็วมากครับผมก็พยายามที่จะ ข้ามอย่างปลอดภัยผมจะไปอยู่เกาะกลางเพื่อจะไม่ แต่ข้ามฝั่งนู้นผมเจ็บขาอยู่ครับ ดูจากที่เท้าไหม <laughs> เดี๋ยวเห็บหมาเข้ามาผมหน้าไงชอบไปสืบนะ <laughs> ดูไหมครับเดี๋ยวนะ <laughs> เอาดูกันแล้วกันลูกผู้ชายพอนะครับ เอาข้าม พอเห็นผมนะครับเริ่มจะเก็บกลวยแล้ว เก็บกลวยไหมเดี๋ยว นี่ครับ ผมยืนอยู่นะครับตรงนี้นะครับปลอดภัยดีนะครับเพราะว่ามันเป็นไม่ใช่เป็น พื้นผิวการจราจรนะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะ ให้ ชมบรรยากาศนะครับด้านรอบด้านฝั่งนี้นะครับ เป็นหลัก รถที่เจ้าหน้าที่ใช้ก็นู่นแหละครับอยู่บนฟุตบาทครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับออกจากถนนเจ้าคุณลาดกระบังนะครับ ตอนนี้ เอาจริงครับท่านผู้ชมนะผมเจ็บ <laughs> จริงดูนะครับเท้าผมนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับที่อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับดูเท้าผมนะครับ นี่ ลำบากนะครับไม่เป็นไรครับใจมันรักครับใจมันรักก็เลยอยากจะมาไลฟ์นะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านชมนะครับ FC ด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นนะครับและ FC เพจเกรียงไกรไทยอ่อนและ FC ของ อย่าหาทำนะครับเราก็อยาก <laughs> จะมาแบ่งปันบรรยากาศนะครับการทำงานของ เจ้าที่ตำรวจนะครับ เป็นกองกำกับการ5นะครับกกก5บกจรนะครับตรงนี้ เราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นว่าผมลงมาไลฟ์แถวนี้นะครับเพราะว่าบ้านอยู่ผมเป็นคนฝั่งธนนะครับฝั่งนู้นนะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาฝั่งนี้ รถคันนี้ไม่ค่อยมีควันนะครับดูลักษณะรถไม่ค่อยมีควันเท่าไหร่นะครับ ดูถ้าจะไปทำหรือเป็น เบนซินหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่เขาไม่มีควันนะรถคันนี้นะดีครับ เราก็มาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับรถที่ปกติเนี่ยรถรุ่นนี้เก่ามากครับ รถเก่านะครับมันจะมีควันนะครับแต่เขาไม่มีควันนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมนะครับ คนขับรถนะครับและอาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะเขาอาจจะไม่เป็นนายจ้างหรือเป็นนายจ้างครับเขาก็ดูแลรถดีนะครับอย่างรถคันเมื่อกี้นี้ พาชมนะครับบรรยากาศนะครับตำรวจอยู่ที่ด่านนะครับมีทั้งหมดผมจะไล่ดูแล้วครับข้างหน้ามี1นาย2 3 4 5นายนะครับ รู้สึกว่าร้อยตำรวจโทคนนี้ อะไรไม่รู้ สุเมธนะ อยู่ไกลนะครับผมเจ็บขาผมไม่ลงมาแล้วผมไม่ได้อยู่ไอ้จุดนี้ สวัสดีครับพี่เกษมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ปัญหาด้านควันดำเนี่ยมีมายาวนานแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า จะแก้ยังไงนะครับ ให้ควันมันไม่ดำลงนะครับ เพราะรถ บ้านเราก็ใช้ดีเซลกันเยอะครับ รถวีโก้นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี้จอดอยู่คุยกันนานมากนะครับพอเห็นผม เจ้าที่คงจะเห็นผมลงมาไลฟ์สดเนี่ยก็เลยไปเลยครับ เป็นผู้หญิงครับ เห็นไหมครับ ก็แบ่งปันบรรยากาศนะครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับจราจรไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนหรือฝั่งด้าน ลาดกระบังนะครับ ก็ฝากนะครับพี่ธนรักษ์นะครับทองสุขนะครับก็ มาสมทบหน่อย <laughs> พื้นที่ของ พี่ธนรักษ์นะครับ มาหน่อยนะมาหน่อย <laughs> ทางนี้ ผมก็ไม่ค่อยได้มานะครับมาก็มาแบ่งปันบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดู เพราะผมคิดถึงนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับเพราะว่า เป็นอาทิตย์แล้วอาจจะเกินอาทิตย์หนึ่งผมไม่ได้ลงมาไลฟ์แบบนี้ ติดภารกิจนะครับภารกิจสืบตามจับ ไอ้พวกที่ชอบหลบหมายนะครับหนีหมาย อยู่สูงขนาดนี้จะดูเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะขึ้นไปยังไงนะครับท่านผู้ชมอยากจะเห็นไหมเขาจะทำยังไงครับ ดูเจ้าหน้าที่นะครับรถคันใหญ่นะครับท่อที่อยู่นะครับรถเทรลเลอร์นะครับ ดูเขาจะมีความสามารถอย่างไรนะครับที่จะขึ้นไปนะครับรถตอนนี้กำลังจอดติดเพื่อจะเรียงคิวกันต่อแถวเพื่อจะตรวจด่านควันดำนะครับไม่รู้ว่าขนส่งเขา มีมาตรฐานแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าทำให้ผมสงสัยครับมีขนส่งแล้วทำไมต้องมาตรวจอีกครับ ถ้ารถคันนี้น่าจะได้ใบสั่งหรืออย่างไรก็ไม่ทราบนะครับเรามีใบขาวๆนะครับออกมาให้เจ้าที่นะครับดูนะครับ ก็ ฝาก พี่น้องประชาชนนะครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก่อนหน้าด้านมาจาก ถนนร่มเกล้านะครับ มุ่งหน้ามาทาง นิคมลาดกระบังนะครับหรือเจ้าคุณทหารนะครับเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร มายืนตรวจแบบนี้นะครับก็เบาๆหน่อยครับนี่เขารถใช้ความเร็วนะครับดูนะครับถือว่าใช้ความเร็วนะครับ พอสมควรนะครับ ก็ระวังชนดากนะครับรู้จักดากไหมครับหรือตูดนะครับระวังชนนะครับเพราะว่า ป้ายอยู่ด้านในนะครับ มันอยู่ตรงฟุตบาทนะครับป้าย อยู่ตรวจนะครับอยู่ตรงฟุตบาทนะครับประชาชนมาใช้ความเร็วมาอาจจะไม่เห็นมองเห็นนะครับเพราะว่าป้ายมันอยู่แบบบนฟุตบาทมันไม่ได้อยู่บนถนนนะครับ ให้ พี่น้องประชาชนคนสัญจรนะครับไปมาได้เห็นนะครับอาจจะไม่เห็นนะครับ ท่านใดที่กำลังดูไลฟ์สดของป้อมพนอมอยู่นะครับก็ระมัดระวังกันนะครับชิดขวานะครับไม่งั้นก็อยู่เลนที่2นะครับเลนซ้ายสุดเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้เราก็ไม่ไป ลงไปถามเจ้าหน้าที่อะไรหรอกเพราะว่าเราเจอกัน เยอะอยู่แล้ว ผมก็มา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่ด่าน ผมก็จะข้ามไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับมาชม การจราจรบ้างว่ามันติดไหมหรือไม่ติด ทำดีทำไปครับผมไม่ได้ว่านะครับไม่มีเจตนาที่จะไปว่านะครับก็ขอฝาก พี่น้อง FC นะครับ อย่าคอมเมนต์อย่าไปด่าเจ้าหน้าที่นะครับ ด้วยความสุภาพนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเพราะว่าเขาดู พวกเราเนี่ยถือว่าเยอะเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะโดนนะครับก็หาหมิ่นประมาทนะครับด้วยการโฆษณาอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับใจเขาใจเรานะครับ ผมจะฝากพี่น้อง FC อยู่เป็นประจำนะครับการที่จะคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพอันนี้เราก็เข้าใจกันนะครับทุกๆครั้งนะครับเห็นป้อมประนอมลงมาแต่ถ้าเห็บหมาเข้ามาด่าผม ผมก็จะเข้าไปบล็อก นะครับถ้าอยากอยู่ดูแบบยาวๆไม่เป็นไรก็ดูไปนะครับ แต่อย่ามา พูดจาไม่ดีนะครับ พูดจาไม่ดีผมก็บล็อกไม่มีอะไรผมไม่ตอบโต้นะครับ ผมมีวุฒิภาวะพอครับไม่ตอบโต้ ใช้วิธีการบล็อกนะครับ ด่าผม ผมไม่ว่าครับด่าผมผมก็ไม่ว่าหรอก แต่ก็เตรียมตังไว้ <laughs> เอาข้าม รถไม่มีแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับผมป้อมประนอมนะครับนักรบด่านเดือดนะครับสวัสดีครับ